ใครโทรมาวะ โอ้ย ฮัลโหล ขายน้ำปลาแม่มึงเลย ฮัลโหล กูบอกว่าฮัลโหล สวัสดีค่ะ โทรมาหาใครอ่ะ อ๋อ จ้า ว่าพรือ ไอ้ เบื่อตาย มีแต่ข่าวแตงโม แตงโม ตอนนั้นก็ทัวร์ลง สิบล้อลง ไอ้ ไม่พักทำไรเลยวันๆ น่ะ นี่ไม่สนใจหรอกเรื่องข่าวดารา บอกตามตรง ไม่รู้เลย เรื่องผู้จัดการเขาอะไร ชื่อกระติก ไม่รู้เลย แบบไม่สนใจ แล้วก็แม่เขาเรียก 30 ล้านนี่ก็ไม่รู้ ไม่เคยสนใจอะ ข่าวดารา ไม่สนใจเลย อะไร ทนายของแม่แตงโมก็มีหนี้สินก็ไม่รู้ ไม่รู้สักเรื่อง นี่เป็นคนไม่ มันไร้สาระอะนะ ถ้าเอาสาระก็ค่อยโทรมาใหม่นะ ไม่สนใจเลยข่าวแตงโมอะเนาะ วันนี้ก็ไปโบสถ์คริสต์ไรแล้ว ไม่รู้เรื่องเลย จ้า จ้า สวัสดีจ้า กู๊ดไนท์นะจ๊ะ จ้า รักจ้า สวัสดีจ้า จุ๊บ บาย